อ่าสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่ง ปลูก ขั้นตอนการปลูกต้นยูคาครับ ยูคาลิปตัส อ่าเป็นยูคา พันธุ์ เค เจ็ด เค เจ็ด อันนี้เป็นแปลงทดลองนะครับ เนื้อที่นี่อยู่ประมาณสองไร่ ครับสองไร่ เอามาทดลองเบิ่ง ต้นกล้า เกรด เอ ครับ ประมาณ แปดร้อย ห้าสิบต้น นี่ครับแปลงทดลองลองปลูกเบิ่งก่อนจากสองไร่ เป็นจังได พันเคเจ็ดเป็นว่าเหมาะกับดินทราย นี่เอามันออกกู้มันออกแล้วก็ปลูกยูคา ห่างต้นความห่างของต้นนี่ เมตรห้าสิบ ของร่องนี่ก็ความห่างของร่องก็สองเมตรห้าสิบ สองเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบ เป็นแปดร้อย ห้าสิบต้นสองไร่ เดี๋ยวมา ติดตามกันเบิ่งครับว่า ปลูกแล้วหลังจากนั้นจักเดือนมันสิใหญ่ ส่ำใด นี่ครับ ปลูกง่ายๆครับขุดหลุม บ่ลึกก็ปลูก เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งครับ หลังจากนั้น ภายในสี่ห้าเดือนสิส่ำใด ครับ